สวัสดีครับผมอ่าแล้วก็กลับมาอยู่กันในเกม Into the Red 2เหมือนเช่นเคยนะครับผมขอโทษทีนะครับที่ห่างหายไปหลายวันนะฮะพอดีเจ็บคอนะครับไม่สบายนิดหน่อยนะฮะเสียงก็ยังไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะฮะแต่อยากดำเนินเนื้อเรื่องต่อเนาะตอนนี้เราอยู่ที่บทที่4ี่นะครับผมเราเริ่มด่านแรกกันเลยนะครับผม2 8 7 2มตรนะฮะที่เราต้องวิ่งไปเนาะ ไปเลยอ่าปืนผมก็ได้ไปฟาร์มมาเยอะเลยเนาะเอาเป็นลูกซองกับปืนกดยาวเหมือนเดิมเนะาะไปเลยครับผมด่านข้างมืดนะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวนี้ซอมบี้อึดมากนะฮะ ยิงนัดเดียวไม่ตายลืมไปไอตัวทีเขียวเนี่อย่าไปยิงมันยิงนัดเดียวไม่ตายเบื้งกระสุนไปผมต้องเลยผมจะอาศัยวิ่งผ่านด่านอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวควสดในด่านนะจะมาเก็บนอกรอบนะครับเราจําเป็นต้องเก็บดาวได้เยอะนะฮะเพื่อได้จะไปเพื่อเราจะไปไปปลดล็อกไอกล่อง อาวุธเนาะเนี่ยเริ่มไม่ตายแล้วนัดเดียวพยายามวิ่งหลบครับ <c oughs> ต้องเล็งไอตัวผอมๆไอ <c oughs> ต,ตัวผอมล้มง่ายไอตัวหนาอ้วนๆน,านะ่ะยิงลบยากรีโหลดกระสุนให้พร้อมครับสองพันกว่าเมตรด้วยนะยิงพยับยั้งครับ ต้องแบบใช้สมาธินิดนึงนะฮะในการล็อกหลบนะวิ่งตรงอย่างเดียวไม่ได้นะ <S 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 ตน้องล็อกหลบด้วยนะครับดูตรงนี้ไม่ได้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 โอ้โหเกือบไปละไอตัวชุดเขียวยืนเต็มเลยทุกซองนัดเดียวเอาไม่อยู่นะฮะทุกซองเราแรงไม่พอเนาะยิงไยับยั้งครับ ระเบิดไปกินจะเป็นต้องเอากระสุนนะแต,แต่ไปปั๊มตรงๆมันก็ไม่ตายนะฮะนัดเดียวเนาะต้องอาศัยล็อกหลบเอาเมสซี่ต้องเข้าสิงครับจังหวันนีน้พวกชุดเขียวเงี้ยยิงไม่ค่อยตายบังเกงงลายทหารนี่ก็ไม่ค่อยตายนะนัดเดียว ยิงพยับยังครับโอ้หเยอะด้วยแปดนัดไม่ตายนะฮะตัวเขียวสี่นัดเนาะเนี่ยไม่ตาย ด่านต่อไปเดถ้าบทต่อไปอ่ะยังยากเงี้ยผมว่าน่าจะนานนะฮะพักต่อไปจะได้มาเล่นต่อเนาะต้องอา,อาศัยระยะเวลาในการฟาร์มนะครับยิงไปยับยั้งไปก่อนครับให้มันติดสตันนะ่นะเนาะโอเคผ่านแล้วครับผม she woke up they've got her on some crazy painkillers can I not right now just meet us at Headley อืมเป็นบทความสั้นๆนะครับผมสถานการณ์ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับโอเคผ่านแล้วเนาะเบอร์ตู ไม่ซื้ออ,อมามันเดิมแล้วนะครับผมเอาอ๋อแชปเตอร์นี้มี9ด่านนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นแค่3ด่านเนาะ่าแล้วผมจะหยุดนะครับตัดคลิปไปนะฮะทำไมถึงเล่นน้อยเพราะเอ e เนอไม่พอนะครับผมเอ e เนอเราต้องใช้เนาะโอเค รอบนี้ก็เป็นลูกซองกับปืนกลยาวเหมือนเดิมนะฮะเอาเอเอาเกรไปด้วยดีกว่านะครับมีบลูมีเกรมีเลสนะครับไม่ใช่แต่เลสเลสเคยใช้แล้วเอาเอาเลสไปดีวกว่าลองเลสดูนะ,ะเลสเป็นสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดนะครับผมถ้าใครไม่รู้จักเยอรมันเชพเพิร์ดก็ไอหมาตำรวจมาต่อทนนี่ด่านตองนะฮะ ล็อกหลบไปก่อนเนาะยิงนัดเดียวไม่ค่อยตายผมไม่ค่อยอยากยิงเท่าไหร่เสี่ยงนะครับถ้าเรายิงไม่ตายอย่างเงี้ยแล้วเราวิ่งไปใกล้ๆมันมันคว้าตัวเราได้เนาะวิ่งหลบเอาดีวกว่านะฮะภารกิจค่อยมาเก็บนอกรอบเนาะไอตัวผมผอมนะยิงได้ผมผอมอย่างเงี้ย กรลองกรลองลอะแต่ยิงได้ถ้าเดียวตายแต่จะพวกตัวนานาเงี้ยยิงนั้นเดียวไม่ตายนะต้องอาศัยล็อกหลบครับมีตีนแก้หาปัญหาไม่ได้เอาไว้เตะไ้ต่อยนะเอาไว้บิ่งครับผม ล็อกลบอย่างกัเมสซี่โรนันด้วยังอายล็อกหลบนี่ล็อกหลบนี่นี่ลหลบตายหลบกว่าด้วยยิงมก็จะตายจะให้สุนัขเรากัดให้หมาเรากัดอะตายนะฮะทีเดียวเนาะ แต่กว่าหมาจะแบบขัดได้แต่ละทีก็ใช้เวลาเไอ้ใช้เวลาเหมือนกันพยายามอย่าชนต้นไม้ครับเสียหลักไม่ถึงกล่อง,องกระสุนกระสุนไม่สนใจแล้วอัดปืนแต่ละขั้นนี่โอใช้ชิ้นส่วนปืนอย่างเยอะแต่ดาเมจก็ไม่ได้เพิ่มมาเยอะนะฮะ ทีละสิบกว่าสิบอเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาโอเคน่าจะผ่านแล้วด่านที่สองนะครับผม I love you. Maggie? I'm sorry. I thought I'd try. She's still in and out. I'll talk to you later. Maggie พงได้สติเนาะหลังจากเสียเลือดเยอะนะครับผมก็ต้องธรรม,มาดาครับคนป่วยก็ต้องการความเอ้การพักผ่อนนะอ่ะผ่านแล้วนะครับผม เอาเป็นอ่ออาใบใหญ่ได้เงินนะฮะโอเคที่26ต่อนะครับผม2382เมตรนะฮะมานเดิมครับลูกซองกับปืนก้นยาวนะครับผมอืมเลสเลสเอาไปดีไหม,มไม่ต้องเอาไปดีกว่าเนาะ วิ่งไปตัวเปล่านี่แหละยิงไม่ค่อยยักจะตายไม่อยากจะยิงนะพยายามวิ่งหลบซ้ายหลบขวานะฮะในซอมบี้มันอ่านการเคลื่อนไหวเรายากนะ ถ้ามีก็วิ่งตรงๆครับแต่แบบมาเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็เล็งไว้ก่อนเล็งแล้วก็ล,ล,วกล็อกออกซ้ายหรือออกขวาเนี่ยเป็นเทคนิคเนาะพูด,ดการประทะครับกระสุนกระสุนกระสุนได้อยู่สองนัดมีประโยชน์มีประโยชน์ ตัวไหนคิดว่ายิงได้ก็ยิงครับเนี่ยตัวบางๆอะ่ะยิงได้ตัวไหนเยอะก็อย่าไปยิงมนะันฮะใส่ล็อกลบเอาเหมือนที่ผมบอกเนาะด่านยิงเพิ่มขึ้นยิงยากขึ้นนะจากกลัวที่เคยยิงนัดเดียวก็จะเป็นสองนัดสามนัดขึ้นกยน เป็นแบบใส่เกาะนายิงไม่เข้าเลยเามาอีกหกนัดมาครึ่งทางแล้วครับผมอีกหนึ่งพันนะฮะที่จริงระเบิดแล้วก็ปาไปได้นะแต่ต้องแม่นนิดนึงนะฮะต้องกะระยะนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีเวลาหน่วงของมันอยู่เนาะระเบิด นี่ยตัวเขียวๆเ,เนี่ยยิงไม่ค่อยตายโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเพราะว่าต้องอัพปืนเป็นดามิเป็นเป็น,ปน,ปนพันน่ะถึงยิงนั้นเดี๋ยวตายนะี่ยอย่างตัวบางๆเนี่ยปิวหมดละเจอตัวหนานแล้วไม่ไหวส <4 S 1> ี่นัด แจกนะฐานแล้ว <tyard, S 2> <IP P ed> มาโอเคนะครับผมเฮเลนกับแม็กกี้นะครับก็อยู่ในฐานเรียบร้อยแล้วนะย้ายไปที่ปลอดภัยแห่งใหม่นะครับ อันแล้วนะฮะโอ้โดยากยากตรงที่เรายิงได้แค่ยิงสกัดนะเราไม่สามารถยิงแบบยิงตายยิงตายได้เลยอะนะโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาน,นี้ก็เล่นกันสามด่านเนาะเพราะว่าเอเนอร์จีไม่พอนะครับผมสำหรับใครที่ชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้คนตามคลิปนะครับพันหน้าต่ออีกนะครับผมน่าจะเป็นสานมดันเหมือนเดิมนะสำหรับพันนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ